หนึ่งสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนลีลาศจังหวะ begin นะครับลวดลาย โชเดอร์ ทู โชเดอร์ นะครับเริ่มจากการจับมือนะครับเหมือนเดิมนะครับแบบประจันหน้านะครับเริ่มต้นการเต้นนะครับด้วยท่า basic walk นะครับพร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง นะครับต่อไปเราจะเข้า โชเดอร์ ทู โชเดอร์ นะครับโดยผู้หญิงจะย่ำเท้าหนึ่งครั้งและผู้ชายจะย่ำเท้าหนึ่งครั้งเปลี่ยนทิศทางนะครับผู้หญิงจะถอยหลังหันไปด้านซ้ายมือของตัวเองนะครับผู้ชายจะ เดินหันไปทางขวามือของตนเองนะครับพร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะนะครับต่อไปจะสลับนะครับเนาะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะเราจะทำประมาณสามรอบนะครับเนาะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม แตะนะครับต่อไปนะครับจังหวะสุดท้ายให้ผู้ชายเดินถอยหลังผู้หญิงเดินหน้านะครับพร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะนะครับต่อไปจะเป็นท่าจบนะครับให้ผู้หญิงหมุนและผู้ชายเดินตามนะครับโดยผู้ชายใช้มือซ้ายประคองมือขวาของผู้หญิงหมุนนะครับพร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะนะครับโอเคต่อไปเราลองมาเต้นประกอบจังหวะเพลงนะครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออช่วยรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังปุรา
โอเคนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับท่าง่ายๆท่านี้นะครับไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะครับ